สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พึ่งก็อยู่ที่วัดนะคะ ที่เมืองเวียงจันทน์ค่ะ ชื่อวัดไม่แน่ใจพึ่งยังไม่ได้อ่านเลย
วัดนี้ชื่อวัดองค์ตื้อมหาวิหารนะคะ พึ่งก็เดินกันมาเรื่อยๆค่ะ มาเจอวัดนี้เราก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวชมค่ะ วัดนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะ ที่เวียงจันทน์นี่วัดเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็วัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกที่ก็ล้วนสวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
ภายในก็จะมีพระเจ้าองค์ตื้อประดิษฐานอยู่ค่ะ พระองค์ตื้อหล่อพระองค์นี้ด้วยน้ำหนักทองที่หนักมาก หนึ่งตื้อ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ด้วยเหตุนี้พระพุทธรูปองค์นี้จึงมีนามว่าพระองค์ตื้อ เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้าง
สวัสดีค่ะ ภายในวัดก็สวยงามมากเลยนะคะ
ไหว้พระกันเสร็จแล้วก็ออกมาตีฆ้องกันสักหน่อยค่ะ
อ้าว
ลูกผึ้งนี่ก็ร้อนไม่ถอยเลยนะคะ น้องก็พยายามจะตีให้ได้ค่ะ